ขอเดชะ ฝ่าละอองธุลีพระบาท ปกเกล้าปกกระหม่อม ข้าพระพุทธเจ้า นายสมชายรองเหลือ พร้อมด้วยข้าราชการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาเขต 38 เฉลิมพระชน เฉลิมชัย ชโยฤกษ์ บายสีเบิก ฟ้าสีทอง ผ่องเวหน พระบุญญา พระบารมี พระภูมิพล เกลิกสกล ภูมิแผ่นดิน ปิญโยไทย ทะทรงมีทศพิธราชธรรม โครงการล้ำเชิดชูชาติ ศาสตร์สวัย อิสริยยศ King of King เพลิดพริ้งไกล งามวิไลราชกิจ พิษอัศจรรย์ อัญเชิญชัยพระไตรรัตน์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ เทพนิมิตราชประสงค์ ทรงเสกสรร จตุรพิธพรประเสริฐเลิศอนันต์ นิจนิรันดร์ขอพระองค์ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ